สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเจอกันในเกม Roblox นะครับวันนี้เราจะมาเล่นกันใน map แข่งรถนะครับ อย่างแรกเขาให้สร้างอะไรอะ สร้างไอ้นี่โชว์รูมรถมั้งผม เอ้ยอันนี้เขาให้ เราไปขับรถ รับเงินขับรถไปรอบๆแผนที่ซึ่งจะได้เงินแข่งขันในการเพิ่มรถในตัวแทนจำหน่าย โอเค เราไปขี่รถเล่นนั่นเลย ไปที่รูปแข่งเลย แม่งก็แรงเกิน โอ้โหแรงเกินไป บางทีมันก็แรงอยู่นะ เลี้ยวเลี้ยวถือว่าได้อยู่ เฮ้ยมีแรงขึ้นไหมเนี่ยรถเนี่ยมีแรงขึ้นไหมเนี่ย โอ้โหแล้วเจ็ดไฟได้แต่ละพัน นานเกิน เลี้ยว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  ตรงยาวเลย ตรงยาวแล้วค่อยไปเลี้ยวเอ้ยธนาคารอะไรสามารถปล้นได้ไหม ไม่น่าได้มั้งรถไฟแม่งเต็มเลยเนี่ย เลี้ยวโคตรดีอ่ะ จุดปาเลยเลี้ยว ที่แข่งอยู่ไหนอะเนี่ยเฮ้ย หาที่แข่งไม่เจอแล้ว ที่แข่งอยู่ไหน เจอ ไปว่าไปเลยแล้วกัน การแข่งขัน ผู้เข้า นี่เป็นอันนี้มาใหม่ มีคนแข่งขันอยู่ เอ้ยรูปกล้องคืออะไรอะ รูปกล้อง เราไปที่รูปกล้องกันเลย เราไม่รู้มันคืออะไร น่าจะมาโอ้ยเชี่ยเชี่ย เอ้ารู้กันไงอะ เอ้ยพลิกรถดิพลิกรถดิ พลิกรถ พลิกรถ เขาจะพลิกได้ รถอะไรอะไรนี่ นี่ยังไปที่รูปกล้องกันเลยน่าจะมาใหม่แหละ อะไรเนี่ย มีคนเชิญเข้าเล่นภูเขาใครวะ มันก็ เล่นกับเพื่อนเลยแล้วกัน รถรุ่นเดียวกันด้วยรถเริ่มต้น บีบแกงได้ปะ แบบนี้กลับแล้วใครไม่ซิ่งหรือวะนะ อันนี้เป็นแมปอันนี้เป็นด้านมาใหม่ ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ ไปเพื่อนไป รถแม่งก็โคตรอื่นเลยอ่ะเครียดเลย โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย แม่งรถก็สับแรงเท่ากันด้วย เนี่ยเพื่อนนำได้ไงวะ ไอ้เพื่อนนายทำเครื่องอะไรมาวะ แรงชิบหายเลย ไม่ใช่ละมันหมกเครื่องมาแน่นอนดูจากทรงแล้วเนี่ย มันแรงยังวะ มันเรารู้อะไรมาวะเนี่ย โคตรแรงเลย ไปเราด้วยดิเพื่อนเราด้วยดิ ทางที่ว่าขับง่ายอยู่นะ ขับไม่ยากเลย เฮ้ยจะชนจะชน เร็วเร็วเร็ว วิ่งโคตรอืดเลยรถ มีตังค์ค่อยซื้อใหม่ ไม่ซื้อขับคันนี้ตายแน่ รถอืดเกิน เดินยังไหวป่ะ จริงเดินยังไหวป่ะ รอดิเพื่อน มีลูกกล้องอยู่ตรงที่เราไปไหมเนี่ย ไม่ได้ใช่แหละ เข้าอุโมงค์แล้วทะลุแม่งเลยแล้วปะเนี่ยไอ้เชี่ย ลืมดูทางกูเลยดูกล้อง เกือบแล้ว เพื่อนนำโด่งเอ้ยไม่ไปแล้วเอ้ยไปดี ไปเพื่อนไป เออไม่ เพื่อนไม่ไปอ่ะ อ๋อไปผิดทาง ก็ว่าอยู่ไปผิดทาง โอ้ มั่วทางซะแล้ว เล่นครั้งแรกก็หลงทางแล้วไปที่ไหนต่อทางลูกซ่อน ทางภูเขาอันนี้ไม่เคยมาด้วยแล้วไปข้างในต่อละฮะ ไม่รู้ไปแม่งหมดแหละตอนเนี้ย อ๋อเล่นจบแล้ว กระโดดลงแม่งเลย เฮ้ยรถไปซ่อมด้วยโคตรเท่อะ เดี๋ยวไปตามหาลูกปองกัน อีชิบหายติดคอนกรีตไปไม่ได้ วาร์ปไปที่ ไม่ดีเนี่ย ท่านตำรวจกันเลย กลับไปบ้านได้ไหมบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน ถ้าบ้านตัวเองไม่เจอชิบหายแล้วงานเข้า บ้านอยู่ไหนวันนี้อ่ะ อ๋อเจอบ้านที่ฝั่งนู้น ลงบ้านแต่แหละเฮ้ยไปดิ หยุดทำไม โอ้โหแล้วโคตรอืดเลยอ่ะ โอ้โห จะไม่ขับคันนี้ต่อไป เราต้องซื้อรถใหม่แล้วแหละ ดูแล้วเนี่ย เฮ้ยรถถูกมากนะ10,000 กว่าบาทเอง เนี่ยต้องซื้อแล้ว เข้าไปบ้านก่อน บ้าน เลาะอุ้ยเชี่ย ครับไม่ดูตามมาจะเรือทะเลแล้ว บ้านนี้ได้ไหม ลัดแม่งเลย เมื่อกี้เรามาทางนั้นเราก็ได้นี่หว่า เฮ้ยรถดังอยู่ ใจดังอยู่20,000รถใหม่ดีกว่า อันนี้18,000เอง19,000 20,000อันนี้ความเร็วเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยความเร็ว65งั้นเอาคันแบบความเร็วเยอะๆเลยอ่ะ115 118 เอาเป็นรุ่นนี้ไปแล้วกัน 19,000จัดไป ได้มาแล้ว เปลี่ยนรถก่อนเปลี่ยนรถก่อน เปลี่ยนยังไงอะ ต้องเปลี่ยนตรงรูปนี้นี่ว่า เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนชานชาลาซ่อง3,000เลย เปลี่ยนรถเอาคันนี้ใส่แทน กดไทยอ่ะแต่งรถได้ไหมแต่งรถได้ไหมเนี่ย ค่อยกดอะไรไม่รู้ แต่งได้แต่แต่งเครื่องไม่ได้ แต่เครื่องน่าประมาณปนี้อ๋อยาง มียางหลายแบบเลย4แบบ รู้สึกว่าพอได้อะนะ ถือว่าเร็วกว่าคันที่เราเยอะเลย วิ่งพอได้เลย พอได้พอได้พอได้ โอ้โหแล้วเราแบบต้องสร้างบ้านให้ใหญ่กว่านี้ไง แล้วกลับไปสร้างอันนี้ก่อน กลับไปสร้างแบบโชว์รูมแล้วกัน แล้วก็ลงโชว์รูมรถตัวเองซะแล้ว เอ้ยอันนี้บ้านใครไม่รู้ บ้านตัวเองไม่ได้ไหมตอนเนี้ยหาบ้านตัวเองไม่เจอแล้วเจอแล้ว กำแพงยังไม่ทำเลย ทางเท้าชานชาลาซ่อง 3,000ซื้อไปก่อนเลย ประตูเข้า 3,000ซื้อประตูเข้าไปก่อน แล้วใครมาวะเนี่ยไม่รู้เลยใครมา ถ้างั้นก็จบคลิปเพียงนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ